องพระโอวาทพระคริสตธรรมคัมภีร์ สอง ของขวัญฝ่ายจิตใจ กิจกรรมที่สหคริสตจักรแบปติสต์ในประเทศไทยได้ทำเพื่อประกาศความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือ หนึ่ง โครงการให้ด้วยรักครั้งที่สอง การแจกของใช้จำเป็นในบ้านจำนวน หนึ่งพัน ชุด ปีนี้จัดให้กับผู้ยากจนในชุมชนแออัดวัดทองหลาง พร้อมเปิดบูธเลี้ยงอาหารฟรีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน สอง หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ออกให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคฟรีให้กับพี่น้องคนไทยที่ยากจนและอยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลและสถานีอนามัยมากกว่า ห้าสิบ พื้นที่ทุกปี สาม ตั้งศูนย์ฝึกอาชีพและโครงการสอนงานอาชีพให้กับแม่บ้านของสตรีแบปติสต์ในทุกภาค ให้กับแม่บ้านชุมชนที่จะรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว สี่ โครงการสอนการบ้าน สอนภาษาอังกฤษ ดนตรี และทำกิจกรรมกับเด็กๆในชุมชนแออัด บริเวณใกล้ๆคริสตจักรแบปติสต์ในทุกภาค ให้เด็กๆสนใจการเรียนไม่ติดยา ไม่เล่นการพนัน ห้า พันธกิจเรือนจำ โดยเข้าเยี่ยมเยียนทำกิจกรรมและฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังมากกว่า สามหมื่น คน ต่อปี ปัจจุบันมีบ้านพักชั่วคราวเมื่อพ้นโทษ มีโครงการฝึกอาชีพและจัดหางานเพื่อสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีคุณค่า ล่าสุดได้สร้างบ้านพักสำหรับเด็กๆที่เกิดจากผู้ต้องขังในเรือนจำ โดยนำมาเลี้ยงให้เติบโตนอกเรือนจำ หก ส่งเสริมการจัดค่ายอนุชนในภาคกลางและอีสาน เพื่อพัฒนาให้อนุชนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งและมีคุณภาพ ทั้งด้านสุขภาพร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของคริสตจักรและของประเทศในอนาคต เจ็ด โครงการประกวดเด็กและเยาวชนดีเด่น ด้านศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ปี สองพันสิบสาม โดยคัดเลือกเด็กและเยาวชนจากคริสตจักรแบปติสต์ทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีใจใฝ่ดี และมีจิตสาธารณะ มีชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า แปด โครงการ Love in Action ช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ เป็นประจำทุกปีในปี สองพันสิบสี่ คือในประเทศช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคกลางที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดนครศรีธรรมราชสีมา ต่างประเทศผู้ประสบภัยทอร์นาโดที่โอคลาโฮมาสหรัฐอเมริกา ประสบภัยไต้ฝุ่นไหเย่นที่ประเทศฟิลิปปินส์ เก้า โครงการเศรษฐกิจพอเพียง สอนสมาชิกและพี่น้องไทยในชุมชนรอบๆคริสตจักรภาคเหนือและอีสาน ทำนา ปลูกผัก ผลไม้ เลี้ยงปลา ไก่ไข่ หมู และฟาร์มเห็ด เป็นต้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายของคริสตจักรและครอบครัว ทั้งหมดนี้โดยมุ่งหวังเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนประชากรของแผ่นดิน พระเจ้าในแผ่นดินไทย